ชราภาพหรือเปล่า <laughs> ชราภาพแล้ว มาเด้อกินมะเกลือมนี่ผ่าแล้วนี่วิธีกินเม็ดมะเกลือมนี่กินอย่างนี้ ตอนเป็นเด็กอร่อยมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ นู่นป่าข้าว ข้าวกำลังเหลือง ข้าวกำลังเหลืองเลย เดี๋ยวจะเกี่ยววันนี้2 วันนี้แล้ว ข้าวหน้าข้าวเหลืองเลยเนี่ย วันนี้ออกมานาอีกแล้วค่ะ จะมาเก็บพริกกับมะเขือ มาถึงแล้ว วันนี้วันที่16ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ16พฤศจิกา63ขอให้โชคดีทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวไปเก็บเห็ดก่อนค่ะ ใครไปเก็บเห็ดด้วยกันจะโชคดีนะคะ ตามมาค่ะ นู่นเก็บในป่านู่นน่ะ ไปด้วยกันค่ะ เม็ดกระเจี๊ยบขึ้นแล้ว แตงโมไม่เห็นขึ้นเลยขึ้นแต่กระเจี๊ยบ แต่ว่าอันนี้มันคือเห็ด ขี้ไก่เดือน เห็ดไส้เดือนเนาะ นี่ เห็ดไส้เดือนขึ้นไหม โอ้ย เห็ดไส้เดือนขึ้นอ่ะ สองดอก ไส้เดือนขึ้นสองดอก ฝังไว้ใช่ ไป ยังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลย เดินมานานแล้ว ยังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลย ป่ารก เห็นเห็ดเนี่ย สวยมาก แต่ว่าไม่ใช่เห็ดกินได้ เห็ดใต้เดือ โอ้ยดอกใหญ่สวยมากเลยนะ นี่ ถ้ากินได้ก็จะดีเนาะ ดูดิ ใต้โอ้โหขาเบ้อเลย เนี่ย เห็ดแซมปิยอง <laughs> เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเห็ดแซมปิยองเลย หาต่อไป ในเห็ดของเรา เจอดอกหนึ่ง จะชราภาพหรือเปล่า เจอเห็ดดินขาวหนึ่งดอก เนี่ย จะชราภาพหรือเปล่า <laughs> ชราภาพแล้ว นี่ดูดิ นี่ เห็ดดินขาว หนึ่งดอกจ้าวันนี้ เจอหนึ่งดอก พอถ่ายรูปหน่อย หาเห็ดบ่ได้ บ่มีเห็ดแล้ว เห็ดหมดแล้วเหลือแต่หมากอันนี้ หมากเลื่อมนี่ แต่ลูกใหญ่ๆ เก็บหมากเลื่อมไปผ่ากิน <laughs> แก้เหนื่อยเดินหาเห็ดเหนื่อยแหละนี่ ผู้ใดเคยกินบ่เนาะหมากเลื่อม หมากเลื่อม หมากเลื่อมจ้า เก็บหมากเลื่อมจ้า นี่ต้นเขาต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่บ้าเลอเลย ต้นหมากเหลื่อม ลูกโตโตมากเลย หมากเหลื่อม ไปผ่ากิน พอแล้วเนาะ จ้า พามาเลาะป่าเห็ดย่ามเห็ดวาย ตอนนี้เห็ดวายหมดแล้วฝนบ่ตกแล้ว พามาเลาะเบิ่งป่าเห็ดบรรยากาศย่ามเห็ดวายแล้ว ต้นไม้ก็ใบโลนลงมาแล้ว <laughs> แต่อันที่ จะให้เบิ่งอีกอันนึง ห้างแตน ห้างแตนห้างบักใหญ่มาเลาะเบิ่งเห็ด บ่เห็นห้างแตนจักเทื่อ บัดเห็ดหมดแล้วจังเห็นห้างแตน <laughs> เป็นตาย่าน เป็นตาย่านย้อนหลัง จะให้เบิ่งจ้ะนี่ เนี่ยมันอยู่ต้นไม้ต้นนี้ ห้างแตนใหญ่เบ้อเลย เสียวย้อนหลัง นี่ฮังแตน ฮังแตนลาม ฮังเบ้อเร่อเทอ แม่นก็ยังอยู่ เนี่ย เห็นบ่ นี่ นี่ มีแม่พร้อมเด้ เว้ย ตอนนั้นบ่เห็น ตอนนี้เห็น มาเด้อ กินหมากเลื่อม นี่ผ่าแล้ว นี่กินแล้ว นี่เม็ดมัน ผู้ใดบ่เคยกินหมากเลื่อม มากินเด้อ หมากเลื่อมเด้อจ้า หมากเลื่อม วิธีกินเม็ดบักเลื่อม นี่กินอย่างนี้ ตอนเป็นเด็กอร่อยมาก จิ้มขึ้นมาแล้วก็กิน <laughs> ได้กินนิดเดียวเนาะ อุ๊ย เหี้ย